สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ใช่ลูกสาวเวียร์ ยืนงงในดงข่าวปลอม หญิง ธนิจจิญญาโต้ไม่ใช่ลูกสาวเวียร์ ศุกลวัฒน์ไม่เคยซุ่มแต่งงาน เป็นเรื่องให้ต้องออกมาโต้อดีตนักแสดงสาวหญิง ธนิจจิญญา ธนัญชัยการ โพสต์ IG Story เคลียร์ข่าวปลอม หาว่าเป็นลูกสาวของพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์แถมบอกซุ่มแต่งงานมาแล้ว 3 ปี โดยหญิง ธนิจจิญญาโพสต์ IG Story ว่า หญิงขออนุญาตชี้แจงเรื่องข่าวนี้หน่อยนะคะ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งข่าวนี้มาให้หญิงเกือบทุกวันวันละ2เว็บ หญิงก็คอยตามไปคอมเมนต์แก้ข่าวว่าไม่เป็นความจริง รบกวนช่วยแก้ข่าวหรือลบออกไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ยังมีบางเว็บที่ยังนำเสนอข่าวนี้อยู่อีก หญิงไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดค่ะ คือหญิงไม่ได้แต่งงานเด้อ ส่วนภาพงานแต่งที่เห็นเป็นงานมาเลเซียค่ะ เป็นงานการท่องเที่ยวของมาเลเซีย ถ้าแต่งคือบอกอยู่แล้วแน่นอน แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกสาวของพี่เวียนะคะ อันนั้นคือละครที่เล่นเป็นลูกสาวพี่เวียค่ะ เมื่อนานมาแล้ว สำหรับหญิง ธนิจจิญญาเคยรับบทเป็นลูกสาวของเวียร์ ศุกลวัฒน์ในละครเรื่องพ่อหนูเป็นซุปเปอร์สตาร์ออกอากาศเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก amarintv.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ